เอ๊ะ
พี่หนูก็รู้สึกอะไรมันแปลก
อะไรแบบ
อะไร ว้าย
น้ำใสทำไมเธ
โจร
ๆโจรโจร
อ น้ำใสเอาอันนี้พี่เปิดไม่ได้อะรีโมทนะ
โจรค่ะ นี่นี่นี่อีกอันหนึ่ง
ข้างมีอันข้างๆพี่มันอีกคันข้างๆพี่
น้ำใสขโมยน้ำใสขโมยกางเกงบักทองกลับมาบ้าน
เป็นมิตรเป็นมิตรเป็นมิตร
มิชา
เป็นมิตรค่ะเป็นมิตร
ก็ว่าทำไมพองๆมา
เหมือนวันนั้น ที่ฉันไปโรดโชว์แล้วฉันได้เป็น AR วันหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วฉันอะมาช่วยพี่เขาเก็บชุดของ CGM เพราะ CGM อะต้องรีบที่จะขึ้นเครื่องกลับเชียงใหม่เดี๋ยวตกเครื่อง
อือฮึ
นี่ก็เลยคือขึ้นมานั่งนั่งนั่งรอบนห้องอยู่แล้วแล้วพี่เขามาเก็บก็เลยโอเคช่วยพี่เขาถือของ แล้วหากระโปรงแชมพูกันไม่เจอ
เอ้า
อ๋อ
แล้วแบบกระโปรงแชมพูอยู่ไหนอะก็คือคิดว่าน้องไปเปลี่ยนในห้องน้ำแล้วน้องลืมหรือเปล่าใช่ไหม
อือฮะ
แล้วก็เอาไปตามหาในห้องน้ำก็ไม่มีที่ไหนได้น้องใส่อยู่
อ๋อ
คือน้องใส่ชุดกระโปรงแล้วน้องก็ใส่ด้วยเลยแบบหนูตั้งใจหรือหนูลืมลูก หนูเออ
หรือจริงๆแล้วแชมพู แบบ
กำลัง
พี่ทำไมพี่ถึงทักเออหนูกำลังจะม็อบแมปเลย
คือน้องน่าจะลืมอ่ะเออ
กำลังจะม็อบแมปเลย แต่แชมพูอะน่ารักมากเลยอะ
ใช
เนาะ
คนเรา
่
มันมีดอกไม้ได้ขนาดนี้ตลอดเวลามันคือทุกครั้งที่คุยกับน้องรู้สึกว่าเราแบบต้องตัวเล็กอะ
เนาะแบบ เทียมเทียม
ดูอะไรดีคะ